หากให้เอ่ยถึงนักแสดงชายระดับตำนานพระเอกของเมืองไทยมาคนละ3ชื่อ เชื่อได้ว่าในรายชื่อนั้นต้องมีชื่อของสรพงศ์ ชาตรีรวมอยู่ด้วยแน่นอน พระเอกที่มีบุคลิกใกล้เคียงกับคนธรรมดาอย่างเราๆเป็นที่สุด พระเอกที่แสดงได้ดีทุกบทบาทตั้งแต่บทคุณหมอ มือปืน หรือแม้แต่แมงดาคุ้มซอง พระเอกที่เป็นพระเอกตลอดกาลในดวงใจของแฟนหนังไทยหลายๆคน
มีอะไรกับกู ที่จะยึดอาชีพมือปืนแล้วก็ ไปเรียนมาใหม่ ไป
สรพงศ์ ชาตรีมีชื่อจริงว่ากรีพงษ์เทียมเสวตหรือพิทยาเทียมเสวตได้รับบทพระเอกเต็มตัวในภาพยนตร์ฝีมือการกำกับของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเรื่องมันมากับความมืดประกบนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ในยุคนั้นนายนาชีวนันท์จากนั้นได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลแทบทุกเรื่องทั้งบทพระเอกพระรองและเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้ง มีผลงานแสดงมากกว่า 500 เรื่อง ได้รับตุ๊กตาทองครั้งแรกจากเรื่องชีวิตบัดซบและสัตว์มนุษย์ 2 ปีติดต่อกัน ชื่อเสียงของสรพงศ์ ชาตรียังโด่งดังไปไกลในต่างประเทศ จากฝีมือการแสดงเรื่องแผลเก่าในปีพ.ศ. 2520 นับว่าประสบความสำเร็จสูงสุด และยังมีรางวัลการันตีฝีมือการแสดงอีกมากมายในเวลาต่อมา จนได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปีพ.ศ. 2551